ไปการดำเนินการทางเซตเรื่องต่อไปนะครับ นั่นก็คือ complement นะครับจากการ ดำเนินการ union และ intersection ของเซต นักเรียนจะเห็นว่าสมาชิกที่อยู่ในเซตใดเซตหนึ่งหรืออยู่ในเซตทั้งสองเซต และผลลัพธ์ที่ได้เป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ครับถ้าสนใจเฉพาะสมาชิก ที่ไม่อยู่ในเซตใดเซตหนึ่งแต่ยังเป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์เช่น เราให้ A เป็นเซตของจำนวนตรรกยะ ครับและเราสนใจเฉพาะเซตของสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A นั่นก็คือเซตของจำนวนอตรรกยะนะครับเราจะเรียกเซตของสมาชิกที่อยู่ในเซตเอกภพสัมพัทธ์ แต่ไม่อยู่ในเซต A ว่า complement ของเซต A เขียนแทนด้วย A แล้วก็มีจัดข้างบนนะครับอ่านว่า A complement นะครับ นิยามของ complement นะครับกำหนด ตัว U นะครับเป็นเอกภพสัมพัทธ์ และ A เป็นเซตกล่าวได้ว่า A complement เท่ากับ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์แต่ x ไม่เป็นสมาชิกของเซต A นะครับเขียนแผนภาพแทน A complement ได้ดังนี้ นะครับ นักเรียนจะเห็นว่า เซต A อยู่ภายใต้เอกภพสัมพัทธ์ แต่ในส่วนที่แรงเงานะครับเราจะแรงเงาเฉพาะส่วนของเอกภพสัมพัทธ์ แต่เราไม่แรงเงาในส่วนของเซต A นะครับ ตัวอย่าง complement นะครับกำหนดเอกภพสัมพัทธ์เท่ากับ 1 3 4 5 8 9 เซต A เท่ากับ138 เซต B เท่ากับ59 ให้หา A complement และ B complement นะครับ มาดูวิธีทำนะครับ จาก A complement จะมีค่าเท่ากับ A โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกเอกภพสัมพัทธ์แต่ x ไม่เป็นสมาชิกของเซต A และ B complement x เป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์แต่ x ไม่เป็นสมาชิกของเซต B ดังนั้น A complement เราก็จะได้ว่า 4 5 9 นะครับนักเรียนสังเกตนะครับ เอกภพสัมพัทธ์1 3 4 5 8 9 A 1 3 8นะครับ เราเอาสมาชิกในเอกภพสัมพัทธ์ แต่เราไม่เอาสมาชิก ของเซต A นั่นหมายความว่าสมาชิกของเซต A ที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์เป็นไงครับเอาหรือไม่เอา ไม่เอาตัดทิ้งไป นั่นก็คือตัด 1 3 8 ก็จะเหลือ 4 5 9 นะครับ ในทำนองเดียวกัน B complement ก็เหมือนกัน เราตัดสมาชิกของเซต B ออกจากในเอกภพสัมพัทธ์ตัด 5 กับ 9 ออก นั่นก็คือจะเหลืออะไรครับ เหลือ 1 3 4 และ 8 นะครับ